สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ มาพบกับน้องเนยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูรถค่ายหนึ่งก็คือค่าย ฮอนด้า อย่างนั่นเองนะคะ ว่ามีรถรุ่นอะไรบ้าง ไว้ไปดูกันเลย คันแรกนะคะพบกับน้อง Honda Civic มาในปี สองพันยี่สิบ ราคาเปิดตัวที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะสำหรับคันนี้ คันที่สองก็คือ Honda Jazz น้องมาในปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้พร้อมกับราคาเปิดตัวที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เลขไมล์น้อยมาก สามหมื่น เท่านั้นเอง ใช่ ไป ส่วนคันที่สามนะคะ ก็เป็น Honda Civic เอฟ ซี เช่นเคย แต่มาในสีเทาและมาในปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ อย่างนั่นเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลย คันที่สี่นะคะ ก็เป็นน้อง Honda Jazz มาในสีเทาปี สองพันสิบหก ราคาเปิดตัวที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ และคันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็มาพบกับน้อง Honda Civic ปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์ก็ สามหมื่น กว่าเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ ราคาเปิดตัวที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจรถจากทางเราอยากได้รถก็สอบถามเข้ามาได้เลย และรถจากทางเรามีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ อี ซี ยู สูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะคะ แค่นั้นก็ยังไม่พอเรายังมีการรับประกันไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรถทั้ง ห้า คันนี้ ถ้าใครสนใจก็แคปรูปหน้าจอติดต่อมาที่ช่องทางนี้เลยแล้วรับส่วนลดไปด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ชอบก็ขอบคุณ ไม่ชอบก็ขอบตา